คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่า โดนแก๊งซีฟู้ดของฟูริน่าดูดเลือดจนเหลือครึ่งหลอดกันทั้งตี้ หรือกำลังจะตีบอสผีเสื้อ แต่โดน debuff ลดอัตราคริจนตีบอสไม่เข้า ถ้าใช่ วันนี้ผมขอนำเสนอ Jean ฮีลเลอร์ support ลดต้านทาน และสามารถดูด monster จัดระเบียบสนามรบ และที่สำคัญเป็นตัวละครแจกฟรีด้วยใน patch จันทราที่ 1 ตัวละคร 5 ดาวแจกฟรี ใช้งานได้จริง จะพลาดได้ไง สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในไกด์ Jean ฮีลเลอร์ support ลดต้านทาน และสรุปการเล่นแบบเข้าใจง่าย ไกด์เป็นเพียงแนวทาง ID ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะงั้นปรับใช้ตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ Jean อัศวินแดนดิไลออน เป็นรักษาการผู้บัญชาการกองอัศวินแห่งฟาโวเนียส ตัวละคร 5 ดาวธาตุลม ใช้ดาบเป็นอาวุธ สาย healer support ลดต้านทาน ต่อมาเป็นการแนะนำสกิลและวิธีการเล่น การโจมตีปกติไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าการชาร์จโจมตีจะมีความพิเศษอยู่ เวลาที่ Jean เขาชาร์จโจมตีนะครับ monster ที่เป็น monster ที่ตัวเล็กหรือลอยได้เนี่ย เขาจะลอยอยู่บนอากาศนานขึ้น แล้วก็จะตกพื้นช้าลงนะครับ สกิลธาตุหรือสกิล E สามารถใช้ได้ 2 วิธีนะครับ คือการกดแตะแล้วก็กดค้าง กดแตะจะเป็นการผลักศัตรูไปข้างหน้า สร้างความเสียหายธาตุลม กดค้างนะครับ สามารถดูดศัตรูได้ แล้วก็ศัตรูที่ลอยได้ก็จะสามารถลอยได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนทิศทางได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็เวลาที่เรากดสกิลธาตุค้างไว้ เราจะเสียค่า stamina หรือค่าพลังกายนะครับ หลอดสีเหลืองข้างๆตัวละครนั่นเอง ท่าไม้ตายสกิล Q สร้างพื้นที่ลม Dandelion Field ฟื้นฟูพลังชีวิตให้ตัวละครทั้งหมดในทีม และก็สร้างความเสียหายธาตุลมโดยรอบ ถ้าเกิดว่าตัวละครที่ยืนสนามนะครับ เข้ามายืนในวงท่าไม้ตาย ก็จะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องด้วย และก็ถ้ามี monster นะครับเข้ามาอยู่ในวงสกิลของท่าไม้ตาย ก็จะได้รับผลกระทบจากการกระจายธาตุลม สร้าง damage ธาตุลมต่อเนื่องด้วย พรสวรรค์ติดตัวที่ 1 ถ้าเราใช้ Jean โจมตีปกติถูกศัตรูจะมีโอกาส 50% ที่จะฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้ตัวละครทั้งหมดในทีม ตามค่าพลังโจมตีของ Jean 15% พรสวรรค์ติดตัวที่ 2 หลังจากใช้ท่าไม้ตายจะฟื้นฟูพลังงานธาตุ 20% พรสวรรค์อรรถประโยชน์ เมื่อเราปรุงอาหารประเภทฟื้นฟู จะมีโอกาส 12% ที่จะได้รับผลผลิตเป็น 2 เท่า ตัวอย่างเกมเพลย์นะครับ หรือวิธีเล่น Jean ก็ให้เราทำการแปะธาตุก่อน เช่น น้ำหรือไฟฟ้าหรือธาตุอื่นๆที่ทำการกระจายได้นะครับ พอถึงตาของ Jean ก็กด EQ เพื่อทำการกระจายแล้วก็ฮิลให้กับทีมแล้วสลับตัวได้เลย แล้วเราก็เล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ แค่นี้เลย ลำดับการอัพสกิลให้อัพท่าไม้ตายเป็นหลักนะครับ จากนั้นก็อัพสกิลธาตุ การโจมตีปกติไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ต้องอัพก็ได้ อาวุธสำหรับ Jean นะครับ ก็จริงๆ คือใส่4ดาวก็พอแล้ว เช่น Favonius นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมี 5 ดาวอื่นๆ เช่น Skyward หรือว่า Freedom Sword นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะ แล้วก็จะมีท่อตกปลานะครับ ดาบตกปลา ดาบท่อแป๊บ อันนี้ก็สามารถ craft ได้ฟรีสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบใช้งาน support เน้นๆ ก็ใส่เป็นฟาโว4ดาวได้เลย เซต Artifact นะครับ ดีที่สุดก็คือสีลม ซึ่งเป็นเซตที่โกงสำหรับตัวละครธาตุลมอยู่แล้วนะครับ ช่วยลดต้านทานได้ 40% เลย option นะครับ ก็นาฬิกาใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานหรือพลังโจมตีก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้วยจะใส่เป็นโบนัสความเสียหายธาตุลมหรือพลังโจมตีก็ได้ หมวกนะครับจะใส่เป็นอัตราคิหรือว่าโบนัสรักษาก็ได้ ออฟรองนะครับ เพื่อนๆก็หาเป็นฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็ พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อัตราคิอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนผมเนี่ยจะเล่นเป็นสายพลังโจมตีทั้งนาฬิกาและก็ถ้วยเลย แล้วก็หมวกใส่เป็นโบนัสรักษานะครับ เน้น heal แบบแรงๆเลย ค่า status ที่แนะนำนะครับ ก็ให้เราเน้นเลเวลตัวละคร 90 นะครับ ตัวละครธาตุลมเนี่ยมันจะทำให้ monster ถูกดูดหรือกระจายได้แบบไกลขึ้น หรือว่าลอยขึ้นสูงนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราอัพเลเวล 90 แล้วก็ค่าพลังโจมตีนะครับ ใช้ในการ heal ก็ทำมากสุดเท่าที่เพื่อนๆจะทำได้เลย แล้วก็ค่าฟื้นฟูพลังงานนะครับสำคัญมาก แนะนำ 160% ขึ้นไป แต่ใครถือฟาโวแบบผมนะครับ สบายได้ 190% อะไรเงี้ย คือวนได้ทุกรอบเลยนะครับสำหรับท่าไม้ตายของ Jean สะดวกสบายมากๆ อัตราคิมีติดไว้ก็ดี ถ้าเราใช้ฟาโวจะได้แจกอนุธาตุให้กับเพื่อนๆในทีมได้ด้วยนะครับ กลุ่มดาวหรือ Constellation นะครับ ก็สำหรับ Jean เนี่ยเป็นตัวละครหลุด rate เราสามารถมีกลุ่มดาวกันได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละกลุ่มดาวเลย กลุ่มดาวที่ 1 ถ้าเกิดเรากดสกิลธาตุค้างไว้ ก็จะเพิ่มความเร็วในการดูด monster เพิ่มขึ้น และก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 40% กลุ่มดาวที่ 2 เมื่อ Jean ได้รับอนุธาตุนะครับ จะทำให้ตีเร็วขึ้น 15% แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีก 15% อันนี้คือดีมากๆนะ คือตัวละครทั้งทีมเลยนะครับ จะตีปกติเร็วขึ้นนั่นเองเนาะ กลุ่มดาวที่ 3 เพิ่มเลเวลท่าไม้ตาย 3 เลเวล อันนี้ก็ดีมากๆนะครับ เอาไว้ฮิลได้แรงขึ้น กลุ่มดาวที่ 4 ในพื้นที่ของท่าไม้ตาย ความต้านทานธาตุลมจะลดลงอีก 40% นะครับ อันนี้ก็เหมาะเอาไว้เล่นกับเซียวอะไรอย่างงี้มากๆเลย กลุ่มดาวที่ 5 เพิ่มเลเวลสกิลธาตุ 3 เลเวล กลุ่มดาวที่ 6 นะครับ ในพื้นที่ของท่าไม้ตาย ตัวละครจะได้รับความเสียหายลดลง 35% ด้วยนะครับ โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าก็ไม่ว้าวเท่าไหร่นะสำหรับกลุ่มดาว เพราะว่าตัวละครที่เป็น DPS ธาตุลมเนี่ย มันตก meta กันไปหมดแล้วนะครับ ส่วนมากก็ถ้าเน้นในเรื่อง healer เนี่ยสัก C3 ผมว่าโอเคแล้ว ตัวอย่างการจัดทีมนะครับ ก็ทีมที่ต้องการ healer อย่างเช่นฟูริน่านะครับ ใส่ Jean เข้าไปได้เลย หรือว่าถ้าเราต้องการตัวลมลดต้านทานเนี่ยก็ใส่ Jean เข้าไปได้หมดนะครับ ก็คือเล่นได้หลากหลายทีมเลยในตอนนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับไกด์ตัวละครของ Jean จริงๆ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มี healer ดีๆใน ID เนี่ย ผมแนะนำว่าปั้น Jean ติด ID ไว้ก็จะดีนะครับ อย่างเช่น ตอนเจอบอสผีเสื้อเนี่ยมันต้องใช้ healer ก็จะได้หยิบ Jean มาเล่นนะครับ หรือว่าเรามีฟูริน่าแล้วยังไม่มี healer ดีๆ ก็ใส่ Jean เข้ามาได้ เพราะว่าเป็นทั้ง healer แล้วก็ลดต้านทานไปใน 1 ตัวเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบวิดีโอนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ Kentama Gaming ไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ บ๊ายบาย